มิสทีน Sexy Chic มิสทินมาแล้วค่ะ
กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับช่วงปัญหาหญิงหญิงนะฮะช่วงที่แล้วนี่คุณตุ๊กตาเกริ่นไว้โอ้โหทำให้ชายหนุ่มไทยหลายๆคนรู้สึกไหวหวั่นเลยฮะจริงเหรอที่สาวไทยเนี่ยชอบผู้หญิงต่างชาติและ
เอ้ย สาวไทยชอบผู้ชายต่างชาติ
อาสะ ชอบผู้ชายต่างชาติและที่ร้ายไปกว่านั้นชาวต่างชาติเองก็ชอบสาวไทย
ก็แน่นอน
นะฮะ อย่างนี้นี่ต้องรีบมาคุยกับคุณหมอแดนนะฮะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับสวัสดีครับคุณหมอแดน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นที่จะพูดคุยกับคุณหมอแดนนะคะขออนุญาตบอกว่าคุณผู้ชมคะมาแชร์ประสบการณ์กันค่ะหรือว่ามีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษานะคะคุณหมอแดนสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสดๆในรายการของเราได้ที่
ครับ อืม
022952398 และ 022953108 เดี๋ยวเราให้ทีมงานขึ้นเบอร์โทรศัพท์รวมไปถึง SMS ด้วยนะคะสามารถพิมพ์มาถามได้ที่หมายเลข
ครับ พิมพ์ S
ที่
T นะครับตามด้วยข้อความของคุณส่งมาที่ 4874300 อย่าลืมลงชื่อให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
คุณหมอคะหนูนอนไม่ค่อยจะหลับคืออย่างนี้เมื่อ
อ่า
ครับ
วานเนี้ยแอบคุยกับคุณหมอไว้แล้วก็คุณหมอเนี่ยน่ารักมากกลับบ้านเนี่ยไม่หลับไม่นอนนั่งทำการบ้านทั้งคืนเลย
ครับ อืมการบ้านที่ว่านี้
ตาเป็นหมีแพนด้าแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> ก็คือการบ้านเรื่องของว่าทำไมอ่ะผู้ชายต่างชาติเขาถึงนิยมเลยนะต้องบอกเลยนะมีแฟนเป็นผู้หญิงไทยจริงหรือไม่ที่เสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงไทยมัดใจชาวต่างชาติได้
อ่า ครับ อืม อืม
เรื่องปลายจวักไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่ว่า
ปลายจวัก
เวลาที่เราชอบใครเนี่ยเรามักจะมองกันผิวเผินก่อนอันดับแรกนะ
ค่ะ
ครับ
ครับคือรูปลักษณ์อย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้
อุ้ยแต่หนุ่มเห็นแต่ละคนที่แบบว่ามีแฟนเป็นฝรั่งเขาก็จะแบบเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีผิวคล้ำตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
อ่า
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 พี่ฝรั่งเขาชอบแบบนี้เหรอคะ
เราเรียกว่าสเปคถูกไหมครับ
สเปคของพี่ฝรั่ง
อ่าครับผม
อ่าใช่ไหมเหมือนไม่รู้คุณตุ๊กตาชอบแบบหนุ่มเกาหลีป่ะ
ไม่ชอบ
บางผู้หญิงไทยบางคนอาจจะชอบแบบนั้นใช่ไหม
ตุ๊กตาชอบผู้ชายผมยาวค่ะ
ครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนมันเคยว่าอุ๊ย <laughs> ขอโทษเมื่อก่อนคุณพอล่าเคยไว้ผมยาวแล้วหล่อมากพอตัดผมปุ๊บ
<laughs> ครับ
อะไรอะแก <laughs> อย่างนี้เลยอะค่ะเป็นเพื่อนเลย
อืม อ่า
ครับทีนี้
โอ
นั่นแหละ
รูปลักษณ์อาจ้จะเป็นด่านแรกของการเจอใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะ เขาอาจจะเห็นแบบเดิมๆนะฝรั่งผิวขาวๆซีดๆอย่างเงี้ยดูแล้วก็น่าเบื่อก็เลยอาจเปลี่ยนมาเป็นชอบผิวคล้ำหน่อยเพราะ
ครับ อ่า จำเจเกินไป
อืม
ฝรั่งจริงๆเขาก็ชอบที่จะอาบแดด
ใช
และ
อ่าถูกต้อง
아
อาจจะชอบในลักษณะที่ผิวคล้ำขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
ครับ
ถ้าอยู่กับสิ่งเดิมๆก็เบื่อละใช่ไหมครับ
อืม
อืม
นี่พอรูปลักษณ์ก็ส่วนหนึ่งละทีนี้บางทีเราก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคนไทยเนี่ยก็จะมีนิสัยอย่างหนึ่งค่อนข้างอ่อนหวานนุ่มนวลแล้วก็เอา
ใช่ผู้หญิง
อ่า
อกเอาใจเก่งนะครับเพราะฉะนั้น
ไทย ค่ะ
อ่าอันนี้จริง
บางทีฝรั่งก็หลงนะ
ครับ
ใช่ไหมบางทีอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยสไตล์ฝรั่งจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ครับ
ผงผางผงผางหน่อย
อ๋อผู้หญิง
ใช่
อืม
ฝรั่งเหมือนกับเขาต้องดูแล
ไหม
เขาจะมั่นใจตัวเองแล้ว
ตัวเอง
ครับ
ก็บวกกับด้วยวัฒนธรรมของเขาเนี่ยจะทำให้พูดตรงๆคือเขาก็จะมีความกระฉับกระเฉงคล้ายๆผู้ชายเนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
ครับ
ทำให้บางครั้งผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะขาดไปหรือเปล่า
อืม
อยากได้อะไรที่อ่อนหวานจังเลย
มี ใช่มีบางประเด็นที่เคยเจอนะครับมีเพื่อนที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนี่ย
ครับ
บางทีก็มีปัญหากันเพราะว่าเพื่อนที่เป็นคนไทยเนี่ยจะค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองเยอะแล้วก็มีปัญหาในครอบครัวเขาก็อยากจะรู้สึกว่าอยากให้แฟนของเขา
อ่า
ค่ะ
เนี่ย ยอมเขาบ้าง
ครับ
คล้ายๆว่าให้เขาเป็นช้างเท้าหน้าเดินนำไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้หญิงไทยหลายคนก็ยอมเป็นแบบนั้นเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
อาจจะรู้สึกว่า ฝรั่งตัวใหญ่ด้วยเป็นผู้นำด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะยอมไปละก็เลยถูกใจฝรั่ง
อืม
นะครับ
อืม
ก็คือผู้หญิงไทยเนี่ยสามารถที่จะแบบเอาใจเก่งแล้วก็
ครับ
ครับ
มีความอ่อนหวานอ่อนโยนรู้จักที่จะยอม
ครับ
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
คือบางทีมันก็เป็นอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่บางทีก็เป็นค่านิยมด้วยเราจะเห็นว่าในบางจังหวัดในบาง
ค่ะ
อ่า
ชุมชนเนี่ยก็จะมี ชาวต่างชาติมาแต่งงานกับคนไทยเยอะมันก็กลายเป็นค่านิยมแล้วก็ในชุมชนก็อาจจะมีการบอกว่าโอเคคือการแต่งงานกับต่างชาติเนี่ยมันก็มีข้อดีหลายอย่างนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับเช่นทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านการเงิน
อ่าทางด้านการเงิน
ใช่ไหมเพราะต่าง
อืมอันนี้ใช
ถูกต้อง
ชาติก็จะมีฐานะค่อน่ข้างดีแล้วก็
ครับ
ค่ะ
หลายบ้านในชุมชนนี่โอ้โหบ้านนี้เขาแต่งงานแล้วเนี่ยเขามีบ้านหลังใหญ่เลยนะ
โอ
โอ
เขามีเงินมีทอง้แล้วลูกก็ออกมาเป็นลูกครึ่งน่ารัก
้
ครับ
อะไรเงี้ยมีโรงเรียนดีๆอะไรอย่างงี้
โอ้ใช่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 มีลูก
อันนี้นี่ผมว่ามีความเป็นไปได้ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณหมอที่แต่ก่อนในบ้านเราในช่วงประมาณ10ปีที่
ครับ
ค่ะ
แล้วอะเนาะเราจะฮิตกันมากที่จะมีดาราทั้งหญิงทั้งชายเป็นวัยรุ่นเป็นลูกครึ่งแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้คนเหล่านั้นหน้าตาดีกันจังเลย
ใช
อ่าอันนี้น่าจะ
่
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า
อันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าหมอคิดว่าพ่อแม่ก็อาจจะมองถึงเรื่องอนาคตของลูกถ้าเกิด
ครับ
ลูกที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยก็จะเป็นได้รับความนิยมอะไร
ค่ะ
เป็นดารา
อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเป็น
ค่ะ
ได้
ดาราได้ใช่ไหมครับ
ขนาดนั้นเลย แต่ทีนี้มันมีอย่างนี้ค่ะคุณหมอแดนค่ะคือว่าเพื่อนตุ๊กตาเนี่ยเขาก็มีแฟนเป็นฝรั่งแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าหนึ่งเลยเนี่ยผู้ชายฝรั่งไม่เจ้าชู้เหมือนผู้ชายไทยอันนี้คุณหมอเห็นด้วยไหมคะ
ครับ
ไม่ค่อยเห็นด้วยครับ
อ้าว
เพราะว่าเคยเจอเหมือนกันนะครับว่าเคยเจอคนไข้ที่มาปรึกษาเนี่ยเป็น
ค่ะ
ครับ
คนไทยแล้วก็มาด้วยปัญหาเรื่องเครียดปรับตัวไม่ได้กับสามีเนี่ยแล้วสามีเนี่ยเป็นต่างชาตินะครับ
ครับ
ค่ะ
สามีเที่ยวทุกคืนเลยเที่ยวผับ
เหรอคะ
อ่า
เที่ยวบาร์แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็ทะเลาะกับสามีจนกระทั่งว่าจนคนไข้เนี่ยกลายเป็นโรคซึมเศร้าก็ต้องมารักษาก็มีเราก็เจอ
อืม ค่ะ
อืม
เยอะเหมือนกันแล้วบางคนเนี่ยสามีอาจจะไม่เจ้าชู้แต่สามีติดเหล้าดื่มเหล้า
ครับ
บางชาติอย่างเช่นเยอรมันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นชาติที่ค่อนข้างจะเน้นเรื่อง
อืม
ที่
การดื่มเบียร์เยอะ
การดื่มเบียร์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอมาแต่งงานปุ๊บเนี่ยก็เมาทั้งวันแล้วก็งานการก็อาจจะไม่ทำด้วยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อ่า
ครับก็เลยมีปัญหาอย่างเงี้ยตามมาอีก
ค่ะ
คือคิดว่าคงไม่ทั้งหมดนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วหมอยังมองอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าชาติไหนเนี่ยก็คล้ายๆกันแหละนะครับคือผู้ชายผู้หญิงก็จะมีลักษณะที่เป็นลักษณะของตัวเอง
ค่ะ
อย่าไปเปรียบเทียบว่าต่างชาติต้องดีกว่าคนไทย
ครับ
คนไทยที่ดีกว่าต่างชาติก็มีเยอะแยะไปมันก็
อือหือ
อืม
คงปนๆกันไปแล้วเมื่อวานเราคุยว่าบางทีก็ขึ้นอยู่กับดวงเลยนะ
หายากนะ
<laughs> ใช่ไหมแต่ว่าดวงก็คงส่วนหนึ่งแหละแต่มัน
อ่า ครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เราตัดสินใจเลือกอย่างผู้หญิงคนที่ยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยนะครับที่เขามาปรึกษาเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เนี่ยพอเขาไปดูดวงแล้วหมอดูบอกว่าจะได้
ค่ะ
ฮะ
แฟนจะได้เนื้อคู่ละภายในเดือน2เดือนนี้แหละพอเขา
ค่ะ
ครับ
เจอปุ๊บก็ตัดสินใจแต่งงานเลยแล้วหลังจากนั้นชีวิตคู่เขาก็ไม่
อ๋อ
happy
เหรอคะ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเลือกที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตหรือว่าลงเอยกับใคร
ค่ะ
ครับ
เนี่ยหมอคิดว่ามันใช้สูตรเดียวกันหมดก็คือต้อง
คือศึกษาให้ดีก่อน
ใช่ต้องมีเวลาคบหาสมาคมอยู่ด้วยกันเป็นระยะ
ครับ
ค่ะ
เวลาหนึ่งนะครับ
อืม
ถ้าในสูตรของหมอเนี่ยอย่างน้อยสัก1 ปี
อ่า
ต้องดูใจกันมาก่อน
ดีที่สุด ใช่ต้องอยู่ใกล้ชิดกันคบหาสมาคมกันอย่างน้อยสัก1
ครับ
ปีนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าคบกันห่างๆเนี่ยต่อให้3 ปี5 ปีก็อาจจะยังไม่มีประโยชน์
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่มี
เรียกได้ว่าอย่าตกใจเข้ามาปุ๊บดีใจ <laughs> อุ๊ย
ดีใจ
ขวาเลย
มีแล้ว แล้วก็รีบตกลงนี่ไม่ได้
มันเหมือนกับเป็น เหมือนเป็นความเท่ครับเฮ้ยฉันมีแฟนต่างชาติเป็นแฟนฝรั่งอุ้ย
ครับ
แฟน
เขา
อ่า
ฉันเป็นลูกครึ่งอะไรอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
นี้
ขับรถหรูๆมารับฉันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจแต่ว่านั่นคือภาพที่เราเห็นในช่วงแรก
ค่ะ
ครับ
แต่ระยะยาวเนี่ยเราไม่รู้หรอกหลายๆคู่ปรากฏว่าอยู่กันไปอยู่กันมาเนี่ยแฟนที่เคยเห็นภาพที่สวยงามกลายเป็นตบตีทำร้ายก็มี
ค่ะ ค่ะ ก็มีใช่ไหมคะ
นะครับ
อืม
ครับ
มีอีกหนึ่งประเด็นค่ะอันนี้นี่ประเด็นของเพื่อนเลยไม่รู้ว่าคุณหมอเนี่ยจะแย้งหรือเปล่าในฐานะเป็นผู้หญิงที่รู้จริงเรื่องเพื่อนเพราะว่าเรื่องตัวเองเนี่ยไม่ค่อยใส่จิ้วแต่เรื่องเพื่อนเนี่ยแก้ได้เรื่องตัวเองแก้ไม่ออกค่ะ
ครับ อ่า ครับ ไม่มี
ครับ
ก็คือว่าเขาบอกว่าผู้ชายต่างชาติเนี่ยอะไรจ๊ะ
ให้แก้ ครับ ครับบอกว่าแก้ไม่ได้จริงๆผมก็เลยแก้ให้บอกว่าไม่มีให้แก้
มาเขาก็แก้ผ้าเอาหน้ารอดไ
เออ
อ่า
งเอ
เฮ้ย
อ่ะ
อ
ขายผ้าไม่ใช่เหรอขายผ้าเอาหน้า
ต่อครับ
เอาเหรอเหรอคะเหรอคะ
รอด
อ่ะแล้วค่ะก็คือเรื่องราวของผู้ชายต่างชาติเนี่ยจะมีข้อดีอีกหนึ่งอย่าง
อ่า
ครับ
ไม่สนใจอดีตของผู้หญิงค่ะว่าผู้หญิงคนนั้น
อืม
อืม
เนี่ยจะเคยเป็นใครมาก่อนเพราะว่าต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยอาจจะเราเลือกเกิดไม่ได้
อืม
ครับ
นะคะบางทีชะตาชีวิตมันพลิกผันบางทีเราอาจจะไปเป็นผู้หญิงขายบริการ
ครับ อ่า
หรือว่าเราอาจจะมีอดีตที่ไม่ดีมาก่อนนะคะในความรู้สึกของคนอื่นแต่ตัวเราเราคิดว่าเราทำงานอาชีพสุจริตอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วผู้ชายต่างชาติเนี่ยเขาไม่แคร์ว่าอดีตคุณคืออะไร
อืม
เราคบคุณที่ปัจจุบันอันนี้คุณหมอเห็นด้วยไหมคะ
จริงๆจริงๆเห็นด้วยแล้วก็เป็น
จะไม่ใส่ใจเท่าผู้ชายไทยอะค่ะ
ก็ต้องบอกว่าต้องขอชื่นชมว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่า
ค่ะ